สวัสดีครับ มาหาเก็บดอกกระเจียว
มาขุดเอา เอาเสียม
มากับผู้สาวมักม่วน
เดี๋ยว อุ้ย
มีแต่ดอกกำลังพ่นดินขึ้นมา
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้แหละ ไปไหน
อยู่ข้างล่าง
นี่ เขาหาเก็บ เห็นไหม หาเก็บดอกกระเจียว ดอกกระเจียวยามแล้ง โอ้ย
ไปต่อครับ ไปต่อ
โอ้ย ดอกกระเจียวยามแล้ง ดอกนี้สวยๆ
ดอกนี้
เออ ตัวนี้ นี่ก็จะขึ้นอยู่
คือบ่ดึงเอา
ดอกนิดเดียว เจียวยามแลง กินได้คือเก่า แล้วสองดอก สวยๆ เห็นไหม นี่สองดอก อยู่ในป่า โอ้ อุ้ย มันหลุด ค่ะ
สองดอกงามๆ ได้หลายแล้ว หาต่อ สรุปยอดดอกกระเจียว โอ้ ได้หลายตัวนี้เนาะ ได้หลายอยู่ครับ